ทำไมนักช้อปชาวจีนถึงเลิกซื้อแบรนด์เนมจากนอกประเทศแล้ว หลังจากที่จีนกลับมาเปิดประเทศ ราคาหุ้นของบริษัทแบรนด์เนมทั้งหลายก็ทะยานขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ อย่างเช่นราคาหุ้นของ LVMH เจ้าของแบรนด์หรูหลุยส์วิตตองก็ขึ้นไปถึง 12% ค่ะ หรือราคาหุ้น Richemont ที่เป็นเจ้าของแบรนด์ Cartier ก็ขึ้นไปถึง 13% ค่ะ แต่นักวิเคราะห์ก็ออกมาเตือนนะคะว่าในระยะยาวนักช้อปชาวจีนอาจจะไม่จำเป็นจะต้องบินไปซื้อของแบรนด์เนมที่ต่างประเทศแล้วค่ะ เพราะในช่วงโควิด ชาวจีนเหมือนจะต้องกักตัวอยู่ในประเทศตัวเองเป็นเวลา 3 ปีค่ะ ทำให้พวกเขาเริ่มเรียนรู้หาแหล่งที่จะซื้อของแบรนด์เนมได้แล้วในประเทศตัวเอง บริษัทวิจัยตลาดระดับโลกอย่าง Bain & Company ยังออกมาบอกเลยนะคะว่าทางตอนใต้สุดของจีนอย่างมณฑลไหหนานเนี่ยเป็นแหล่งสวรรค์ของนักช้อปชาวจีนตอนนี้เลยค่ะ ทีนี้ก็ต้องมาคอยติดตามนะคะว่าบริษัทแบรนด์หรูสาขาในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีกลยุทธ์หรือวิธียังไงที่จะเรียกนักช้อปชาวจีนกลับไปซื้อเขาได้เหมือนเดิม